สวัสดีค่ะใครเข้ามาทักทายใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ วันนี้กินเส้นเอาโปรสินค้าซอสก๋วยเตี๋ยวนะคะมาจัดโปรให้นะคะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ในส่วนของกินเส้นนะคะเราจะมีตัวซอสก๋วยเตี๋ยวนะคะตั้งแต่ตัวหัวเชื้อน้ำซุปตั้งแต่ตัวหัวเชื้อเอาไปทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะไปจนถึงตัวซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งซอสเย็นตาโฟนะคะวันนี้เราจะมาจัดโปรให้ ใครที่อยู่บ้านเฉยๆแล้วอยากทำก๋วยเตี๋ยวทานนะคะอันนี้เราก็จะมีตัวหัวเชื้อน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะที่ไปทำให้แบบง่ายๆเลยแค่ต้มน้ำให้เดือดนะคะแล้วก็เทหัวเชื้อน้ำซุปลงไปก็จะเป็นตัวน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวตัวนั้นเลยนะคะ มีทั้งหมด4รสชาตินะคะก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะมี4รสชาติ4รสชาตินี้ ก็จะเป็นกลิ่นเครื่องเทศของก๋วยเตี๋ยวตัวนั้นๆนะคะแตกต่างกันวิธีการทำง่ายๆเลยค่ะต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เติมซอสหัวเชื้อตัวนี้ลงไปก็จะกลายเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวตัวนั้นๆเลยอย่างเช่นเราจะทำตัวก๋วยเตี๋ยวไก่ทานที่บ้านนะคะ เราก็ต้มน้ำเดือดนะคะแล้วก็เทซอสหัวเชื้อน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่ลงไปก็จะเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่เลยซึ่งปกติแล้วการทำตัวหัวเชื้อน้ำซุปนะคะมันจะเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลานานสุดในการทำก๋วยเตี๋ยวเลยเพราะว่าจะต้องมาตุนเล้งตุนนู่นนี่นั่นให้มันแบบว่ารอเวลาให้มันเปื่อยอะค่ะเราให้มันรสชาติมันออกแต่ว่าของเราก็คือ ตัวนี้เป็นตัวสำเร็จรูปเลยนะคะเอาไปใช้ ใส่น้ำเดือดนี่คือแบบว่าใช้ได้เลย จุดเริ่มต้นของเรามันจะมาจากตัวก๋วยเตี๋ยวเรือตัวนี้นะคะ ซึ่งใครที่เคยทำก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะก็จะรู้ว่าขั้นตอนหรือวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวเรือคือยากของเราอ่ะจะไม่มีผงไม่มีตัว เขาเรียกอะไรโป๊ยกั๊กตัวไอเครื่องเทศอะค่ะเป็นถุงเป็นอะไรอีกแล้วมันจะมีแค่ตัวซอสตัวนี้ตัวเดียวถ้าแบบขวดแบบนี้จะทำได้ 9-10 ชามนะคะตัว